สวัสดีครับ ผมเล็กศักดาพันยงครับ Activity Manager และ Chief DE Instructor ของ Ducati Thailand ครับสำหรับวิดีโอคลิปนี้ครับ ผมจะพาทุกท่านมาพบกับรถจักรยานยนต์ Ducati ของเราอีกรุ่นหนึ่งซึ่งเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดที่ผมคิดว่าทุกท่านรอคอยครับ หากผมพูดถึงเอกลักษณ์ของเขาครับ รถรุ่นนี้ครับเป็นรถรุ่นที่มีเอกลักษณ์ที่ค่อนข้างจะเฉพาะตัวโดดเด่น แล้วก็ไม่ซ้ำใครครับ เน้นในเรื่องของการดีไซน์ดูน่าเกรงขาม แค่ผมพูดเพียงแค่นี้ครับ ผมเชื่อว่าทุกท่านทราบอยู่แล้วว่านั่นคือรถอะไรครับ รถที่ผมจะพูดถึงนั่นคือ รถดูคาติรุ่น New Diavel 1260 ครับ ครับ เรามาดูเรื่องของการดีไซน์กันบ้างนะครับ ในงานดีไซน์นี้ของตัว Ducati New Diavel 1260 ของเราครับ ทีมดีไซเนอร์ครับทำงานกันหนักมาก เพราะว่ามีโจทย์ที่ท้าทายอยู่โจทย์หนึ่งนั่นคือจะต้องนำเอา รถ 3 รุ่น 3 สไตล์ด้วยกันครับ นำมาผสมผสานกันครับ สไตล์ที่ 1 ครับ นั่นคือ Superbike ครับ สไตล์ที่ 2 ครับ Sport Naked ครับ และสไตล์สุดท้ายครับ Cruiser ครับ นำเอา 3 สไตล์ครับมาผสมผสานกันครับ รวมไปถึงได้มีแรงบันดาลใจของการเรื่องของ American Muscle Car ครับ เรื่องของซูเปอร์ฮีโร่ของ comic นะครับ นำมาออกแบบทุกอย่างแล้วเนี่ย เป็นเอกลักษณ์ที่เฉพาะตัวอย่างที่เราได้เห็นกันในรุ่น Diavel นี่เองนะครับ และยังคงมีชื่อเล่นครับ ชื่อเล่นของ Diavel เนี่ยครับที่ได้ขนานนามชื่อว่า Mega Monster ครับ ครับเรากลับมาดูเรื่องของสเปคกันบ้างนะครับหลายท่านคงอาจจะทราบสเปคกันแล้วนะครับ ลองมาดูสเปคเบื้องต้นกันอีกครั้งหนึ่งครับ เครื่องยนต์ครับ เครื่องยนต์เป็น Testastretta นะครับ 1,262 ซีซีครับ เป็นเครื่อง DVT นะครับ แรงม้าที่ได้มาครับ 159 แรงม้าถือว่ามากพอสมควรเลยนะครับ และความสูงของเบาะผู้ขับขี่ครับ ความสูงอยู่ที่ 780 มิลหรือว่า 78 เซน ซึ่งถามว่าทำให้วางเท้าได้ง่ายครับ รับน้ำหนักแล้วก็สมดุลตัวรถได้ดีนะครับ ถังน้ำมันครับ ถังน้ำมันด้วยดีไซน์ที่มีเอกลักษณ์โดดเด่นเฉพาะว่านี่คือถังน้ำมันเฉพาะของ Diavel เท่านั้นแล้วเนี่ยยังมีความจุถังน้ำมันที่ให้มาถึง 17 ลิตร 17 ลิตรครับดูคาติโดยประมาณครับ อัตราเฉลี่ยการกินน้ำมันอยู่ที่ 18 กิโลต่อลิตร ซึ่งถือว่าถังนี้ 1 ถังเนี่ย จะสามารถวิ่งได้ประมาณ 300 กิโลเมตรสำหรับ 300 กิโลเมตรถือว่าเพียงพอมากสำหรับการเดินทางไกล เพราะว่าในการเดินทางไกลของเราเนี่ยทุกๆ 150 ทุกๆ 200 กิโลเมตรเนี่ยเราก็มักจะจอดพักเพื่อพักร่างกายแล้วก็จอดเติมน้ำมันกันอยู่แล้วครับ โอเคครับ เรามาเข้าสู่ในเรื่องของระบบความปลอดภัยนะครับ แล้วก็ระบบอิเล็กทรอนิกส์ที่ให้มาครับ มีอะไรบ้างเริ่มตั้งแต่ Riding Mode นะครับ Riding Mode มีทั้งหมด 3 โหมดด้วยกัน นั่นก็คือโหมด Urban ครับ Touring และ Sport นะครับ ครับ ในส่วนของระบบอิเล็กทรอนิกส์นะครับ จอสี TFT Color Display ที่ให้มานะครับ จอสีสันสวยงามครับ ในจอสีสันเนี่ยครับเราสามารถที่จะปรับรูปแบบแสดงผลได้ครับ สามารถปรับได้ถึง 4 แบบด้วยกันนะครับ นั่นทำให้กับว่าผู้ขับขี่ครับ สามารถที่จะเลือกได้ในการแสดงผลต่างๆเนี่ยทำให้เรียกว่าสะดวกในการใช้งานมากขึ้นครับ มาดูเรื่องของสวิตช์กันบ้างครับ สวิตช์ต่างๆบน handlebar ทั้งหมดทั้งด้านซ้ายและด้านขวาครับยังคงมีระบบไฟเรียกว่าระบบไฟ backlit นะครับ นั่นคือการส่องสว่างครับ เป็นการส่องสว่างด้านหลังสวิตช์ออกมานะครับ และอันสุดท้ายครับกับระบบไฟด้านหน้าครับ DRL ครับ หรือ Daytime Running Light นะครับ ที่จะมีมาให้เป็นอุปกรณ์มาตรฐานในเรื่องของไฟหน้าเนี่ยของรุ่น 1260S เป็นยังไงบ้างครับกับ Diavel 1260 ของเราครับ ถือว่าครบครันจริงๆครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสมรรถนะพละกำลังครับ และที่สำคัญครับ งานดีไซน์ที่โดดเด่นครับ จนได้รับรางวัลของ Red Dot Design Award Best of the Best 2019 ในปีนี้ครับสำหรับท่านที่สนใจครับ ที่อยากจะสัมผัสตัวจริงครับ สามารถไปที่โชว์รูมดูคาติที่ท่านสะดวกได้ครับทั่วประเทศนะครับ และสำหรับในคลิปนี้ครับ ผมขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ก่อน พบกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ